สาม สมุนไพรนะคะที่จะช่วยแก้ปัญหานะคะ ตาล้าตาแห้งแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะ ตัวเองก็ค่อนข้างศึกษาเรื่องของสมุนไพรที่ใช้ดูแลสายตาเนี่ยเยอะ
อืม
เพราะว่าตัวเองก็มีปัญหาเรื่องตาล้าตาแห้งนะ
และในทางแผนไทยก็ยังมีวิธีการนวดด้วยนะคะ นวดบริเวณรอบดวงตาเพื่อช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ทำให้การมองเห็นดีขึ้น เพิ่มเลือดมาเลี้ยงบริเวณจอประสาทตาได้ดีขึ้น สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอภัยภูเบศรค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับคำถามยอดฮิตนะคะ เจอกันทุกวันเลย นั่นก็คือปัญหาเรื่องของสุขภาพสายตาค่ะ หลายๆคนมีปัญหาสุขภาพสายตานะคะ เนื่องจากว่าในยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลเนาะ อยู่กับหน้าจอคอมบ้าง มือถือบ้างนะคะ จ้องจอกันทั้งวัน หรือใช้สายตามากๆ ก็ทำให้มีปัญหาปวดตา ตาล้า ตาพร่ามัวนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นแม้กระทั่งเหมือนเห็นเป็นใยแมงมุมก็มีนะคะ วันนี้เราก็พาวิทยากรพิเศษค่ะ มาให้คำแนะนำกันว่าจะมีสมุนไพรหรือว่าตำรับยาอะไรที่สามารถใช้ดูแลสุขภาพและช่วยดูแลเรื่องสายตาได้ นั่นก็คือเภสัชกรหญิงอาสาลาชาวเจริญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีคำถามมาเหมือนเคยเลย คนทางบ้านโทรถามกันทุกวันเลยก็คือเรื่องของสมุนไพรอะไรบำรุงสายตาหรือว่าดูแลเรื่องปัญหาสุขภาพตา
ค่ะ
เป็นไงคะช่วงนี้เจอคำถามเกี่ยวกับเรื่องสายตาบ่อยไหมคะ
เจอบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ค่อนข้างศึกษาเรื่องของสมุนไพรที่ใช้ดูแลสายตาเนี่ยเยอะ
อืม
เพราะว่าตัวเองก็มีปัญหาเรื่องตาล้าตาแห้งนะคะ ก็ในวันนี้เราจะมานำเสนอนะคะ สาม สมุนไพรนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหานะคะ ตาล้าตาแห้งแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะ
อืมถือว่าเป็นสมุนไพรที่น่าจะหาไม่ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
อ่าตัวที่หนึ่งคืออะไรคะ
ตัวที่หนึ่งก็คือตำรับอัญชันดาวเรือง
อ๋อปกติเราจะเคยกินน้ำอัญชันอันนี้คืออัญชันคู่กับดาวเรืองเลย
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตำรับยาที่ทางร้านยาโพเงินอภัยภูเบศรโอสถเนี่ยนะคะ
อือฮึ
จ่ายให้กับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการมองเห็นเช่นจอประสาทตาเสื่อม
อืม
ตาแห้ง ตาล้าจากการใช้สายตาหนักๆซึ่งต้องบอกว่าเรามีการเก็บข้อมูล
อืม
ก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ ใช้สูตรนี้แล้วนะคะ อัญชันดาวเรืองเนี่ยก็มีการมองเห็นที่ดีขึ้น
อืม
อืม อาการตาล้าตาแห้งลดลงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสารออกฤทธิ์ที่สำคัญเนี่ยก็คือสารแอนโทไซยานินนะคะ ที่อยู่ในดอกอัญชัน ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยพบว่าอ่ามันสามารถที่จะผ่านเยื่อกั้นหลอดเลือดเข้าไปที่จอตานะคะ
อืม
มีส่วนช่วยในการทำงานของอ่าเยื่อบุตากระจกตานะคะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่สำคัญเลยก็คือพบว่ามันช่วยคลายกล้ามเนื้อยึดเลนตาค่ะ ที่มันจะเกิดการตึงตัวเวลาที่เราแบบเพ่งใช้สายตานานๆนะคะแล้วก็สารแอนโทไซยานินเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการเข้าไปสร้างสารสีรงควัตถุสีม่วง
อือฮึ
ที่เรียกว่า โรดอปซินในตรงจอรับแสงนะคะ ซึ่งมันก็จะมีส่วนสำคัญในการทำให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น หรือว่า
อืม
การนำส่งสัญญาณประสาทจากการมองเห็นเนี่ยค่ะ เอาไปแปลภาพที่สมอง คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะคะ อัญชันเนี่ยหรือสารแอนโทไซยานินเนี่ยนะทำให้การมองเห็นโดยรวมดีขึ้น แล้วก็ดาวเรืองนะคะ
อือฮึ
ดาวเรืองก็จะมีสารสำคัญก็คือลูทีนซีแซนทีนนะคะ ซึ่งสารสองตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณจุดโฟกัสรับแสงของจอตานะคะ ทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้าที่อาจจะเป็นอันตรายกับจอตานะคะ ต้านอนุมูลอิสระในจอตา ชะลอความเสื่อมของจอตานะคะ ซึ่งลูทีนซีแซนทีนนี้นะคะ เขาก็มีงานวิจัยว่าในเด็กที่ใช้งานหน้าจอเยอะๆ ถ้าได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีลูทีนซีแซนทีนเนี่ย ก็จะช่วยลดอาการปวดล้าดวงตาหรือว่าปวดศีรษะได้ แล้วก็สารสองตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองในร่างกาย ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับจากอาหาร กรณีที่เราจะใช้ใช้แบบทำใช้เองกินเองนะคะ ก็แนะนำว่าใช้อัญชันเด็ดมาจากต้นล้างให้สะอาด วันละ ห้าถึงสิบ ดอกนะคะ ชงเป็นชา ทำเป็นน้ำดื่ม อาจจะบีบมะนาวแต่งรสชาติได้นะคะ หรือดาวเรืองก็อาจจะใช้วันละ หนึ่ง ดอกนะคะ ต้มรวมกันก็ได้นะคะง่ายๆ
อืม แล้วตัวอัญชันกับดาวเรืองนี่ใครที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือว่าห้ามใช้หรือเปล่าคะ
สำหรับข้อควรระวังนะคะ จริงๆถ้าเรากินในขนาดที่แนะนำไปอะค่ะ เป็นเครื่องดื่มในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร ไม่ได้มีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรนะคะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในปริมาณที่สูงกว่านี้นะคะ เช่นเรากำหนดไว้ ห้าถึงสิบ ดอก คุณกินมากกว่านี้
กินเป็นกำ
หรือว่า <laughs> ดื่มต่างน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
กลุ่มคนที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด อย่างเช่นยาละลายลิ่มเลือดวาฟาริน
อือฮึ
แต่ถ้าแอสไพรินเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนักค่ะ
อืม โอเคค่ะ ก็เป็นอีกตำรับหนึ่งที่สามารถทำเองได้ ปลูกใช้เองได้ก็จะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าไม่มีเคมีด้วยนะคะ ทีนี้ตัวที่สองแนะนำเป็นอะไรดีคะ
ค่ะ ตัวที่สองก็คือตำรับที่ชื่อว่าตรีผลา
ชื่อคุ้น
ตรีผลาเนี่ยก็คือผลไม้สามอย่างอยู่ในตำรับเดียวกัน
อือฮึ
ก็คือสมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม ซึ่งตำรับนี้ค่ะจริงๆแล้วในทางแผนไทยถือว่าเป็นตำรับประจำพิกัดฤดูร้อน เพราะว่าช่วยลดการทำงานของธาตุไฟปิตตะในร่างกาย
อือฮึ อืม
ซึ่งการที่เราเนี่ยใช้สายตาเยอะๆอะค่ะ มันจะก่อให้เกิดความร้อนที่ตานะคะ ทำให้เกิดไฟกำเริบนะคะ เกิดอาการแห้ง
อืม
แสบตา ตาล้าได้ง่ายนะคะ ก็พิกัดตรีผลาเนี่ยก็จะช่วยลดความร้อนของจอตา แล้วก็โดยรวมของตำรับนี้เองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยควบคุมน้ำในเนื้อเยื่อด้วยนะคะ โดยให้ใช้ในสัดส่วนของสมอพิเภกต่อสมอไทยต่อมะขามป้อมเนี่ยในสัดส่วน สามต่อสองต่อหนึ่ง
อ่าไล่ไป
เช่น ถ้าเราจะใช้สมอพิเภก สี่สิบห้ากรัม
อือฮึ
แล้วก็ใช้สมอไทย สามสิบ กรัม แล้วก็ มะขามป้อม สิบห้า กรัม
อืม
เอามาแช่ในน้ำ สาม ลิตร ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมง แล้วก็เอาไปต้มจนยาเดือด แล้วก็ดื่มเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสาม แก้วนะคะก็จะช่วยบำรุงสายตา
อ๋อ
โดยตำรับนี้เนี่ยถือว่าเป็นตำรับบำรุงสายตาของทางอายุรเวชด้วยค่ะ เป็น eye tonic ของทางอายุรเวช
อ๋อ ก็คือเป็นศาสตร์ของทางฝั่งอินเดีย อายุรเวทก็มีการใช้กัน
ใช่ใช่
จำง่ายๆคือ สาม สอง หนึ่ง แต่ต้องเรียงสมุนไพรให้ถูก
ใช่ สมอพิเภกต่อ
สมอพิเภก สมอไทยมะขามป้อม
สมอไทยต่อมะขามป้อม
สามสอง
ค่ะ
หนึ่ง นะคะ อ่ะ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่เอาไปทำกันได้ ตัวยาก็สามารถเลือกหาได้ตามร้านขายยาทั่วไปเนาะ ที่เป็นพวกยาเจียด หรือว่า เอ่อ ที่ขายพวกสมุนไพรชิ้นแห้งใช่ไหมคะ
หรือจะกินเป็นแคปซูลก็ได้นะคะถ้าเป็นแคปซูลก็ครั้งละ
อ่า เดี๋ยวนี้ก็มี
หนึ่งถึงสอง แคปซูลวันละสาม
อือฮึ
ครั้ง แต่ว่าการกินในรูปแบบน้ำเนี่ย โดยในทางการแพทย์ทางเลือกเนี่ย ก็เชื่อว่ามันจะทำให้เกิดความชุ่มชื้นของเนื้อเยื่อได้ดีกว่า
อือฮึ อืม โอเค
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็สมุนไพรตำรับถัดไป ตัวสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ แนะนำเป็นอะไรดี
ตัวสุดท้ายเนี่ยส่วนตัวชอบซื้อกินมาก อย่างในช่วงที่เรากำลังถ่ายรายการเนี่ย
<chuckles>
ก็เป็นช่วงที่ผลไม้ชนิดนี้กำลังออกดอกออกผลพอดีนะคะ
อือฮึ
ก็คือผลหม่อน
อืม
อ่า ลูกหม่อนนะคะจริงๆในต่างประเทศเนี่ยผลไม้ตัวที่เขานิยมใช้บำรุงสายตามากๆ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ย ก็จะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่
อา
อ่า เช่นบลูเบอร์รี่นะคะ เนี่ยก็จะมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราก็อาจจะหาทานได้ยาก
อือฮึ
แล้วก็มีราคาแพงนะ จริงๆเบอร์รี่ของไทยเองเนี่ยนะคะ ก็คือลูกหม่อนที่หาได้ง่าย แล้วก็ราคาถูกแล้วก็มีสารสำคัญเหมือนกับในอัญชันเลย
อืม
ก็คือสารแอนโทไซยานินแต่จะเป็นสารแอนโทไซยานินอีกชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่มีชื่อย่อๆว่า ซี ทรี จี นะคะ ไซยานิดินทรีโอกลูโคไซด์นะคะ ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมาก สารตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยในหนูทดลองว่าช่วยชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาในหนูได้
อืม
ช่วยปรับปรุงการมองเห็นให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเคยมีประสบการณ์การทานลูกหม่อนก็พบว่าจะทำให้อาการตาแห้งนะคะ หรือว่าตาล้าเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
พวกนี้ต้องมีแบบปริมาณไหมคะว่าต้องกินขนาดไหนถึงจะให้ประสิทธิภาพในการดูแลเรื่องตาได้หรือ
ค่ะ
กินเข้าไป
เบื้องต้นเนี่ยนะคะ เรายังแนะนำให้ใช้ในรูปแบบของอาหาร ก็คือกินเป็นผลสดนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้จำกัดปริมาณหรือว่ามีปริมาณที่ชัดเจนเนาะ โดยปกติก็อาจจะกินวันละหยิบมือนึงนะคะ ประมาณ สิบ ผล ยี่สิบ ผลได้ แล้วก็นอกจาก
อืม
อ่า ลูกหม่อนแล้วนะคะ จริงๆตัวใบหม่อนเองเนี่ย ในทางแผนจีนเนี่ย เขาก็เชื่อว่า อ่า เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการดับพิษร้อนที่ตาได้ ทำให้ตาสว่าง
อืม
เราก็สามารถที่จะต้มทั้งใบหม่อน แล้วก็ทั้งผลหม่อนเนี่ยกินเป็นเครื่องดื่มก็ได้ หรือถ้าใครไม่ชอบใบหม่อนนะคะ จะชอบกินแต่ผลก็กินสดได้ มันก็จะมีความเปรี้ยว มีความสดชื่นมากกว่า
อา
แต่ว่าใบหม่อนเนี่ยถ้าจะต้มกินก็ต้องระวังเรื่องน้ำตาลต่ำนะคะ เพราะว่าจะช่วยลด อ่า น้ำตาลในเลือดได้เล็กน้อยค่ะ
ก็คือมีฤทธิ์เสริมการลดน้ำตาลในเลือดได้เนาะทีนี้ตัวเมื่อกี้ตรีผลากับหม่อนค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนผลไม้
ใช่ค่ะ
เหมือนอาหารที่เรากินได้ต้องระวังอะไรไหมคะ คือแบบมีข้อระวังอะไรหรือเปล่า
ถ้า ถ้าเป็นตรีผลาเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยในขณะที่เราแนะนำวันละ
อืม
หนึ่งถึงสาม แก้วนะคะ สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าถ้ากินมากไปแล้วระบาย
อืม
อ่า อันนี้อาจจะเป็นผลข้างเคียงที่เจอได้ เพราะว่ามันช่วยในการขับถ่าย เราก็อาจจะลดความเข้มข้นของการต้มตัวยาลงนะคะ หรือว่าลดความถี่ ลดปริมาณที่กินลงค่ะ ส่วนผลหม่อนก็จริงๆก็มีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ก็แต่คิดว่าใน ในพืชตระกูลเบอร์รี่อะค่ะ น้ำตาลเนี่ยที่ ที่มีอยู่เล็กน้อยเนี่ยมีปริมาณที่ค่อนข้างที่ไม่ต้องน่ากังวลนะคะ ยกเว้นว่าผู้ป่วยจะต้องจำกัดปริมาณน้ำตาลจริงๆ ก็อาจจะต้องจำกัดปริมาณการกิน
อืม ก็ได้ไปแล้วนะคะสำหรับ สาม สมุนไพรที่ช่วยในการดูแลสายตาจากเภสัชกรที่ค้นข้อมูลมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าในแนวทางการดูแลสายตานะคะ ก็ยังมีอีกหลายวิธีมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ใช้งานมันหนักจนเกินไปนะคะ มีการพักสายตาบ้าง อย่างเช่นการใช้ตานานๆแล้วมองไปหาสิ่งที่เป็นสีเขียวนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้ผ่อนคลายเรื่องของดวงตาได้ สอง คือการเลี่ยงการจ้องจอเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็การนอนหลับพักผ่อน ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้ตาเราได้พักนะคะ และในทางแผนไทยก็ยังมีวิธีการนวดด้วยนะคะ นวดบริเวณรอบดวงตาเพื่อช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ทำให้การมองเห็นดีขึ้น เพิ่มเลือดมาเลี้ยงบริเวณจอประสาทตาได้ดีขึ้น มีคลิปลงไว้ด้วยนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูได้ใน Channel แล้วก็ใน Facebook สถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะคะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงอาสาราชาวเจริญมากๆเลยนะคะ หรือว่าเภสัชอานะคะ สำหรับในเทปต่อไปเนี่ยก็ยังมีคำถามที่เจอบ่อยเอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมกัน ส่วนความรู้ดีๆเราก็ยังมีให้ท่านได้ไปค้นหาดูกันอีกเช่นเคยนะคะ ในอภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะ แล้วก็ใน Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศร สามารถไปติดตามกันได้ ใครดูแล้วติดตามแล้วเอาไปทำใช้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ หรือว่าอยากให้พูดเรื่องอะไร นำเรื่องอะไรมาตอบกันก็พิมพ์บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ